ผมว่า แสดงผลงานอย่างนี้ไม่เข้าท่าครับ ผมมองในฐานะที่ผมเองก็ จบกฎหมายมานะ ผมมองว่าการที่ทหารหรือคุณกันจอมพลังที่เป็นชาวบ้าน เขาไปเปิดเพลง ไปฉายหนังกลางแปลง เพื่อบำรุงขวัญทหาร และประชาชนในพื้นที่ ไม่ผิดกฎหมายครับ แต่จะไปผิดหลักหาอะไรของคุณเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ใช่นักสิทธิมนุษยชน นะครับ มันไม่เข้าท่าไอ้ห่าเราเปิดเพลงแม่นยิงจรวดใส่เรา วางกับระเบิด ดักเราทหารขาขาดไปกี่คน มันน่าจะเอาสองคนเนี่ยนะครับ คุณอังคณากับคุณสุนัยเนี่ย เอาไปประจันหน้าแนวชายแดนนู่นนะครับเอาแม่นไปไว้แนวชายแดนนู่นนะครับ ประจันหน้ากับเขมรเนี่ยเขาไม่อันตรายแล้วครับเพราะเป็นขวัญใจคนเขมร เขาเป็นขวัญใจคนเขมรครับ ไปเนี่ยมีแต่คนแซ่ซ้องสรรเสริญ เขาน่าจะให้รางวัลคุณนะผมว่าได้แน่นะครับ80 บาทกับกาแฟซองใหญ่ เหมือนไอ้จ่า